กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องอยู่กับนนท์ครับผมผมก็ไปดูสุภาษิตสุภาษิตหนึ่งที่เขากล่าวไว้ว่าถ้าแสงไฟมืดมนชีวิตก็จะหมองมัวนี่ก็เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนหลอดไฟเนาะวันนี้พอดีว่าเราเจอเคสเปลี่ยนหลอดไฟพอดีแล้วเราก็จะเปลี่ยนจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด LED ไปเลยวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเลือกก่อนเนาะวิธีเลือกว่าเราจะเลือกหลอดไฟยังไงแล้วก็เราจะเปลี่ยนกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยขั้นตอนแรกก็ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเป็นการเลือกหลอดไฟก่อนเนาะทุกท่านก็สามารถเดินไปโฮมโปรไทยวัสดุหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างได้เลยแล้วก็ไปทำการเลือกหลอดมาเลยวิธีการเลือกเราไม่ต้องดูยี่ห้อก็ได้ครับแล้วแต่ทุกคนอยากจะใช้เลยเนาะอย่างผมเนี่ยไปเอาของอ่านว่าอะไรไม่รู้เลเซอร์ Racer อ่านว่าอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่มีใครเก่งอังกฤษเลย
ลาเซอร์ลาเซอร์
เลเซอร์
ดอทเอมีลาซอ
กูว่าน่าจะเป็นเลเซอร์
อันนี้ก็ลาเซอร์
Racer เหรอ Light up the future ดูที่กล่องมันเลยเนาะกล่องมันก็จะเขียนว่า LED ตัวนี้เนาะถ้าหลอดเก่ามันจะเป็นฟลูออเรสเซนต์มันจะเป็นหลอดกลม ปกติที่เราเห็นทั่วไปแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ก่อนจำนวนวัตต์ จำนวนวัตต์จะบ่งบอกถึงความสว่างนะครับผม ก็เราก็ไปเอาที่ ยี่สิบสี่ วัตต์ก็ได้ ตัวนี้จะพอต่อการใช้งานและ แล้วเราก็ไปดูที่แสง ว่าเราจะเอาแสงสีอะไรจะเอาแสงสีเหลืองหรือจะเอาแสงสีขาวจะเป็น Daylight หรือว่าจะเป็น Warm White นะฮะผมเราก็ไปเลือกเอา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตรงนี้ จะเป็นอายุการใช้งานนะครับผมตัวอายุการใช้งานเนี่ยอย่างตัวที่ผมซื้อมาจะอายุการใช้งานอยู่ที่ สามหมื่น ชั่วโมง ถ้าบางตัวเขาก็จะบอกว่า สองหมื่น ชั่วโมงบ้าง สี่หมื่น ชั่วโมงบ้างหรือ ห้าหมื่น ชั่วโมงก็วิธีการเลือกคร่าวๆก็จะมีแค่นี้แหละครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟกันเลยนะครับผม เราก็ เฮ้ยไม่ได้หันไปไม่ได้หันไปมองขึ้นมาเฉย มองขึ้นมาเฉยหันไปไหมวะ หันไปเฉยเลยอะ
พอมองขึ้นไปนึกว่าจะหันไป
กูก็มองไอ้ควาย ไอ้เหี้ยยักษ์อยู่แล้วเลย ให้กูทำอะไรวะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนกันเลยเนาะไป Light up the future หลอดเดิมเป็นแบบนู้นนะ โอเคไหมมาเรามาดูข้างในกันก่อน เปิดมาข้างในก็จะเป็น เป็น Light up the future แผงธรรมดาเลยนะฮะ ตัวนี้เนาะเราก็ดูก่อน ทุกท่านสังเกตดีๆเนาะมันจะมีตุ่มๆอยู่ตรงนี้หนึ่งตุ่มสองตุ่มสามตุ่ม ตัวนี้มันจะเป็นแถบแม่เหล็กนะฮะ มันจะไม่ต้องยิงยึดโคมก็ได้สามารถติดเข้าไปเลยเพราะตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กดูดกับโคมเก่า แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ที่ทุกคนต้องจำเอาไว้ก่อนจะเห็นสัญลักษณ์นะ N กับ L สัญลักษณ์ N กับ L เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณหัวขั้วเสียบตรงนี้เราจะต้องใส่ขั้วให้ถูกนะฮะเวลาเราเอาขึ้นไปใส่เนาะเดี๋ยวเราต้องไปเช็คก่อนว่าตัวข้างบนเนี่ยตัวไหนเป็นขั้ว N ตัวไหนเป็นขั้ว L เนาะมา Light up the future ถึงมาวะ จะไม่ถึงเลยทุกท่านเปิดหลอดออกมาดูก่อนเลยเนาะมีอะไรบ้างมันก็จะมีตัว ballast มีตัว starter แล้วก็ตัวหลอดเนาะเราดึงขั้วหลอดออกก่อน ปึ๊บ แล้วก็เอาชุด starter ออกเลยเราไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก่อนที่จะทำเนี่ยทุกท่านอย่าลืมปิดไฟก่อนนะครับแล้วก็ดึง starter ตัวนี้ออกเลยแล้วก็แผง ballast เนี่ยเอาออกก็ได้เนี่ยเวลาเรามาดูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะฮะเราไม่ต้องเปิดไฟเช็คก็ได้สายลายเนี่ยจะวิ่งเข้ามาที่ตัว ballast ก่อนเสมอนะฮะก็จะคือสายสีดำเนี่ยจะคือสายลายจากนั้นเนี่ยสายลายเนี่ยมันก็จะวิ่งพาไฟฟ้าเข้าไปหาตัวหลอดไฟซึ่งสายสีขาวอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่วิ่งมาจากเพดานนะอันเนี้ยคือสายของ neutral ครับผมจะไม่มีไฟ เราตัดสองสายนี้เอาไว้ก่อน อ่าเอาขาตัวนี้ออกก่อนนะฮะ มันจะเป็นขาเกี่ยวหลอดไฟเราไม่ได้ใช้แล้ว ดึงออกไปได้เลย นี่ โอเคตัวบาลาดเอาออกเลยเราไม่ได้ใช้แล้ว เรียบร้อยนะฮะจากนั้นเนี่ยเราทำการปอกสายเพื่อต่อเข้ากับกิ๊บหัวของเรานะฮะ ปอกสายไม่ต้องเหลือเยอะมากนะครับประมาณหนึ่งเซนก็พอ เออ นี่นะฮะเราก็จะทำการปอกสายเอาไว้เนาะประมาณเซนหนึ่งไม่ต้องเยอะมากนะเซนเดียวก็พอแล้วเราก็เอาแผงติดเข้าไปเลย จากนั้นสีดำคือสายลายใช่ไหมฮะเราก็ต้องต่อพ่วงกับสายลายเราก็ต่อสีดำเข้ากับสีน้ำเงินเนาะสำคัญเลยนะอย่าต่อผิดนะเดี๋ยวไฟไม่ติด แล้วก็เก็บสายนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราลองเทสเปิดไฟดูเนาะ Light up the future เฮ้ย
ระบบใหม่
ไอ้เหี้ยไฟมันเท่ไว้คน
ระบบใหม่
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ย
ทำไมมัน
Light up the future สวิตช์พังสวิตช์พัง ขอดูสวิตช์กัน อืม
เป็นที่สวิตช์เหรอ
เป็นที่สวิตช์สวิตช์มีปัญหา
ค่อยซื้อมาเหรอ
เนี่ยตัวไฟ
เออ
ติดปกติลองส่องไปดูดิ
เออ
เปิดติดโอ้โห
ที่มันคือเป็นดวงเลยในกล้อง
สว่างจ้าหลังจากที่เราเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมันเมื่อกี้มันเกิดปัญหานิดนึงก็คือตัวสวิตช์ไฟตรงเนี้ย มันช็อตนิดนึงก็เราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วไปดูเลยนี่ ชิวๆเลยครับน้องๆสว่างไสว พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ปิดเราก็ปิดโคมกลับให้เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ สว่างกว่าเดิมแน่นอน อายุการใช้งานมากกว่าเดิมแน่นอนครับผม ตัวนี้เราไม่ต้องไปห่วงว่าบัลลาดจะพังหรือว่าสตาร์เตอร์จะเสียด้วยนะฮะคือถ้าเราถ้าแผงมันเสียเราก็เปลี่ยนยกแผงเหมือนเดิมราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อยกโคมนะเราซื้อแค่เฉพาะตัวแผงอย่างเดียวพอถ้าซื้อยกโคมราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าเราซื้อมาแค่ตัวแผงอย่างเงี้ยมันก็จะราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ได้แล้วถ้าเราจะใช้ฟลูออเรสเซนต์เหมือนเดิมใช่ไหมถ้าหลอดตัวนั้นอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทเก้าสิบบาทผมว่าเพิ่มตังค์ไปสักร้อยนึง แล้วเราได้ตัวนี้มาสว่างกว่าเดิมก็ดีกว่านะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วตัวหลอดไฟพวกนี้นะฮะเราเก็บใส่ถุงแล้วก็แพ็คไว้ดีๆเนาะแพ็คด้วยกระดาษหน่อยก็ได้แล้วเราค่อยเอาไปทิ้งนะเดี๋ยวมันจะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บเวลาเขามาเก็บขยะของเราเนาะแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจจะเอาไปทำตามสามารถเอาไปทำตามได้เลยวิธีการเลือกหลอดไฟและวิธีการเปลี่ยนผมก็สาธิตไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub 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 subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ Light up the future. เอายังอ่ะ
เอาแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายยัง ว่าอะไรไม่รู้เลเซอร์ลาเซอร์อ่านว่าอะไรวะ
กูไม่รู้
ไม่มีใครเก่งอังกฤษเลย
ลาเซอร์ลาเซอร์
Light up the future
ลาเซอร์
Laser
ดอทเอมีลาซอ
กูว่าน่าจะเป็นเลเซอร์
อันนี้ก็ลาเซอร์
ลาเซอร์เหรอ
ถ้าเลเซอร์ก็ตัว L
เอ้ยเอาใช่ปะตัดตัด
ลาเซอร์ สีเหลืองอะ
Light up
สีเหลือง
the future
ไม่สีเหลืองหรอก
สีเหลือง yellow
<laughs> เก่งภาษาเกาหลีไหมคะเนี่ย
up นี่ กูต้องทำไงต่อวะ
เอาต่อเลย
ไปไม่ถูกเลยเฮีย